สวัสดีครับ อันนี้เป็นเพชรพญาธรเทพเพชรพญาธรนะครับ ของหลวงพ่อผินะปิยทโลนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ที่สร้าง ที่วัดถ้ำเขาเกยนะครับ วัดถ้ำเขาเกยเก่า คนละพิมพ์กับเอ่อก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ความเก่าของเนื้อต่างกันนะครับ ความเก่าของเนื้อต่างกันกับวัดสนมลาวนะครับ ซึ่งวัดสนมลาวผมเคยให้ท่านดูไปทีแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นี่ครับผมเห็นไหมครับ ก็จะ ต่างกันที่ความเก่า นี่ครับผม ต่างกันที่ความเก่าแล้วก็ขนาดนะครับ ขนาด ต่างกันนิดนึงนะครับผม อันนี้จะเป็นของวัดสนมลาวนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดถ้ำเขาเกย นะครับผม ให้เพื่อนๆได้เห็นไว้ว่าเป็นแบบนี้เผื่อไปหาเช่านะครับ ไปหาเช่าจะได้ มี มีภูมิบ้างนะครับผม แล้วก็ดาวด้านหลังก็จะเป็นดาวเสี้ยว ดาวเดือนเสี้ยวนะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับ เพชรพญาธรนี่ที่คุณตาที่ถ้ำเขาเกยเล่าให้ฟังว่า เด่นในเรื่องค้าขายมากนะครับ โชคลาภนี่สุดยอดนะครับ ค้าขายนี่เมตตาคือใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ช่วยนะครับผม อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ เรื่องผู้หญิงนั้นก็ส่วนหนึ่ง นะครับ เรื่องผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงพกผู้ชายก็จะเข้ามานะครับ จะมาหลงรักอะไรเงี้ยนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่เขาเอาไปใช้กันส่วนมากเขาอธิษฐานขอเรื่องค้าขาย นะครับ ขอเรื่องค้าขายกัน ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ความหนาก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับทองก็จะเป็นทองฝังอยู่ในเนื้อนะครับ ไม่ใช่ทองมาแปะกันทีหลังนะครับ ทางมาทามาแปะทีหลังนี่อันนั้นไม่ใช่นะครับ ทองเขาจะเป็นทองเก่าฝังอยู่ในเนื้อนะครับ แล้วข้างหน้ามันจะปกคลุมไปด้วยสีขาวๆเนี่ยเป็นคราบไข่นะครับ ซึ่งจะใช้น้ำมันทาด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำมันนะครับ ที่เขาให้ทาว่าเป็นยังไง